สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับ จะพาคุณผู้ชมมาดู การปล่อยกบให้จำศีล คืนชีวิตตามธรรมชาติให้กับกบ นะครับ ก็คือกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับที่เราเลี้ยงในกระชังมาตั้งแต่ นะครับฤดูกาลที่แล้ว นะครับพอมาถึงช่วงนี้ก็เป็นช่วงปลายฤดูฝน นะครับซึ่งปลายฤดูฝนนะครับฝนก็จะน้อยลงน้ำก็จะแห้งนะครับชีวิตตามธรรมชาติของกบก็คือจะต้องหาที่จำศีลนะครับเพื่อเอาชีวิตรอดนะครับ เราก็เลยนะครับจะคืนชีวิตตามธรรมชาติให้กับกบนะครับโดยการนำออกจากกระชังบกมาไว้ที่บ่อตามธรรมชาตินะครับที่ จะให้กบนะครับได้จำศีลในช่วงระยะเวลาจากนี้ไป 5-6 เดือนนะครับไปถึงเดือนกว่าจะถึงพฤษภาคมนะครับก็คงจะประมาณสัก 5-6 เดือน ด้วยการที่นะครับตักจากบ่อกระชังมาลงบ่อดินนะครับที่ นะครับมีน้ำนะครับเริ่มจะลดลงนะครับแล้วก็จะมีโคลนนิดนึง นะครับตามที่เห็นนี้ก็คือจะปล่อยให้กบนะครับลงน้ำที่ประมาณชื้นแฉะนะครับน้ำไม่เยอะ ชื้นแฉะหน่อยนึงแล้วก็มีดินโคลนนะครับกบก็จะไปฝังตัวนะครับเพื่อปรับตัวกับการที่จะได้จำศีลนะครับอันนี้ก็คือวิธีการที่เราปรับเปลี่ยน การเลี้ยงกบในช่วงปลายฤดูนะครับก็คือกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ก็ พักการ ฟักนะครับการผสมพันธุ์ การเพาะพันธุ์ก็ พักไว้ก่อนนะครับเพราะว่าจะหมดฤดูนะครับช่วง หมดเดือนกันยานี้ก็กบก็จะไม่เพาะจะไม่ไข่แล้วนะครับก็ตามธรรมชาตินะครับหลังจากนั้นก็จะต้องหาที่จำศีลเพื่อปรับตัวในการให้ มีชีวิตรอดนะครับโดยการที่นะครับไปมุดอยู่ในดินในโคลนนะครับฝังตัวอยู่ในนั้นนะครับให้น้ำแห้งลงแล้วก็จะจำศีลไปก็จะปรับเปลี่ยนนะครับการดำรงชีวิตของกบไปนะครับเราก็จะเลียนแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับโดยการให้กบมาอยู่ ในที่ ที่สามารถที่จะจำศีลได้นะครับเพราะว่า ช่วงที่หมดฤดูฝนนะครับจะเข้าฤดูหนาวไปถึงฤดูร้อนนะครับกบก็จะไม่ค่อยกินอาหารนะครับหรือไม่กินอาหารเลยนะครับพูดง่ายๆถ้าจำศีลแล้วก็จะไม่กินอาหารเลยก็จะเปลี่ยนวิธีการดำรงชีวิตนะครับไปเปลี่ยนพลังงานที่มีอยู่ที่สะสมไว้ในร่างกายนะครับมาเป็นพลังงานนะครับอาหารที่สะสมไว้ จากตับอย่างเงี้ยนะครับก็จะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานเพื่อให้ตัวเองอยู่รอดนะครับ แล้วก็เปลี่ยนการหายใจนะครับจากการที่เคยหายใจทางปอดนะครับก็มาหายใจทางผิวหนัง ขยับเขยื้อนตัวนะครับหรือว่าขยับตัวน้อยที่สุดนะครับเพื่อให้เปลืองพลังงานน้อยที่สุดนั่นแหละคือการปรับตัวของกบนะครับในช่วงที่จะจำศีล เราก็เลยปรับเปลี่ยนมานะครับใช้เลียนแบบธรรมชาตินะครับเพื่อคืนชีวิตธรรมชาติให้กับกบ แล้วก็ข้อสำคัญก็คือช่วงเวลาจากนี้ 5-6 เดือนไปเราก็จะประหยัดนะครับประหยัดเรื่องอะไรเรื่องค่าใช้จ่ายในเรื่องของอาหารนะครับ ไม่ต้องให้อาหารนะครับกบจำศีลนะครับก็จะไม่กินอาหาร เราก็จะประหยัดไปด้วยนะครับอีกทางหนึ่งนะครับ หลายคนบอกว่าถ้าจะเลี้ยงกบพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เพื่อที่จะเอาไว้ให้เพาะพันธุ์ในฤดูกาลหน้าเนี่ยก็ต้องนะครับเลี้ยงให้เขาอ้วนท้วนสมบูรณ์ดีนะครับกินอาหารอยู่ตลอดนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับสำหรับกบก็จะ ได้กินอาหารตลอดแต่โดยวิถีชีวิตของกบจริงๆแล้วเนี่ยนะครับถึงเวลาที่จะจำศีลนะครับเข้าฤดูนะครับเขาก็จะรับรู้นะครับเรื่องของสภาพอากาศเขาก็จะปรับตัวในเมื่อที่เราไม่ได้เอาไปเลี้ยงในบ่อดินนะครับไม่มีที่ให้เขาจำศีลเขาก็จำเป็นจะต้องอยู่ในน้ำนะครับอยู่ในกระชัง แล้วก็ต้องให้อาหารเขาแต่สภาพอากาศมันก็จะเปลี่ยนไปมันก็จะทำให้เขารู้สึกว่ากินอาหารน้อยลงนะครับมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับทางที่ดีเราก็เลยปรับเปลี่ยนมาให้เป็น วิถีชีวิตของกบที่อยู่ตามธรรมชาติในช่วงปลายฤดูฝนที่จะเข้าฤดูหนาวนะครับโดยการหาที่ให้เขาจำศีลนั่นเองนะครับ ก็หลังจากนี้ไปก็จะปล่อยไว้อย่างนี้นะครับก่อนที่น้ำจะลดนี่ก็จะมีการอาหารไว้บ้างให้การให้อาหารบ้างนะครับโดยการโปรยอาหารไว้นะครับตัวไหนกินก็กินไม่กินก็แล้วไปนะครับแต่ก็จะให้น้อยลงนะครับ ครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้ที่ติดตามรับชมขอบคุณทุกท่านกันแล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีครับ